มาแล้วครับ3001มาดูครับหน้าฝนเช่นนี้3001ถือว่าเจอศึกหนัก แล้วกับคำถามที่ว่า ทำไมต้องทาหน้ายางและทาด้วยอะไรเดี๋ยวมาดูครับ สวัสดีครับนะ หน้าฝนเช่นนี้นะครับนะสิ่งที่ต้องเข้ามาดูนะบ่อยๆนะครับนะ ก็คือนะหน้ายางนะครับ ช่วงนี้เป็นไงครับอย่างที่บอกนะ โดนเชื้อโรคนะรุมเร้าเล่นงานมาโอ้ยปีนี้นะ เกือบจะตั้งปีแล้วนะครับนะ คือ3001นะครับ ถือว่าเจอ อาการหนักเลยนะโดยเฉพาะในแปลงของผมนะครับนะที่ปลูกไว้นะ คือมันเป็นยาง อ่อนด้วยแหละนะเป็นยางอ่อน เพิ่งที่จะเบิกหน้าไปสัก ไม่นานนะครับ เบิกหน้าไปไม่นาน คือจริงๆแล้วนะ3001แถวบ้านผมเนี่ยก็ ที่ แก่สุดๆนะก็ คือยังพูดง่ายๆว่า3001แถวบ้านผมเนี่ยยังไม่มี ยางหน้าที่สองนะ ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า ก็เพิ่งจะเบิกหน้ากันไปนะครับคือ หน้าแรกยังไม่หมด ว่างั้นนะครับนะเบิกได้หน้าแรกยังไม่หมด แต่ทีนี้นะครับของผมเนี่ยมันถือว่ายังอ่อนมากๆนะครับนะเจอเข้าไปนะโอ้ย พูดง่ายๆว่า3001เนี่ยครับ ถือว่าแสลงต่อโรคหน้าเน่าเนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้เกือบทุกต้นนะครับนะ นะ ก็คล้ายกับ600นะครับนะ600ก็โดน นะครับ แต่251นะ โดนแหละแต่น้อยน้อยมากนะ ออกอาการเจีย251อีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับ หน้าก็จะเป็นอย่างเนี้ย เยอะนะครับ หน้าเน่า นะ ดินก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ อย่างน้อยก็ให้ดินมันปลูกนะให้แห้งไว้ก่อนนะครับนะให้แห้งไว้ก่อน มันจะได้ไม่ลุกลามนะฮะ ไปมากกว่านี้นะครับนะ คือมาประมาณว่าไอ้แผลมันแห้งนะแผลแห้งมันก็จะหายเร็วนะก็บอกนะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าสภาพอากาศด้วยนะ ถ้าฝนยังอยู่อย่างนี้นี่ครับนะ ก็โดนอีกนะครับรอบหน้านะครับก็มี พี่น้องนะท่านหลายท่านนะก็ถามมานะว่า ที่หน้ายางของผมเป็นสีเนี่ยนะก็คือถามว่าผมทาอะไรนะ คือทาดินครับ มันก็เป็นดินนะ รักษาหน้ายางนะครับ หลายท่านก็บอกว่า รักษาไม่ได้หรอกครับมันรักษาไม่ได้นะครับแต่มันอาจจะป้องกันนะหรือว่าทุเลานะทุเลา คือมันเหมือนกับว่าดินที่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็คือต้อง ปลูกหน้ายางให้แห้งเร็วนะครับ คือบาดแผลที่หน้ายางมันก็เหมือนกับบาดแผลของคนนั่นแหละครับนะ เพราะว่า ถ้าหากว่าแผลมัน เปียกน้ำนะหรือว่าแผลมันชื้นนะมันก็จะเปื่อยไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทาดินนะก็จะทำให้ หน้ายางมันแห้งนะครับทำให้ มันไม่เปื่อยขยายวงกว้างไปเรื่อยนะครับนะ ก็รักษาไม่ได้หรอกครับนะรักษาโดยตรงไม่ได้ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ก็ ดีกว่า ปล่อยไปนะครับนะ แต่ที่แน่ๆก็คืออาจจะป้องกันหอยทากได้นะเพราะหอยทากมันก็เป็น ตัวสำคัญนะตัวหนึ่งด้วยนะครับที่พอหน้ายางเปื่อยเขาก็จะมาดูดนะครับเพราะฉะนั้นเราทาดินไว้ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งครับ เนี่ยครับ พอเป็น3001นะครับมันก็จะมีลักษณะอาการเช่นนี้เลย นะครับ ถึง3001เนี่ยเขาก็จะมี ลักษณะเนี่ยที่คล้ายกับ พวกอกร้อยนะครับ ซึ่งก็ นะ แสลงครับถือว่าเป็นของแสลงกับโรค แต่เดี๋ยวก็ ถ้าเราจะด่วนสรุปนะในช่วงนี้ เพราะว่า3001แถวบ้านผมเนี่ย ถ้าจะไปดู แปลงยางแก่นะหรือว่า หน้าที่2หรือเปลือกที่2เนี่ยก็คงจะไม่ได้นะเพราะยังไม่มีนะครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าหากว่าต่อไปวันข้างหน้าอากาศยังเป็นอย่างนี้นะครับ3001อาจจะไม่เหมาะนะครับหรือยังไงนะครับแต่ก็ต้องติดตามกันดูไป สักพักก่อนนะครับนะเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรเจอ ในฤดูกาลนี้นะอย่างที่บอกครับของผมมันยังอ่อนนะอ่อนมากๆอยู่ นี่ครับ นะ ปอตาดินนะ แต่เชื้อยังหลบอยู่ด้านในนะ นี่ครับ คือถึงขั้นลอกเลยนะครับนะ ที่โดน แต่มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งนะของยาง3001หรือเปล่านะเพราะยี่ห้ออื่นไม่เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ นี่ด้านใต้นี่ก็นะ ต้องลอกออกนะลอกออกนิดหน่อยแล้วก็เอาดินมาทาใหม่นะครับ นี่3001นะครับ ถือว่าแสลงมากกว่า600อีกโอ้ย <laughs> นะครับนะ แสลงโรคนี้มากกว่า600ซะอีกครับนะ3001ครับ เอาเก้าจริงๆนะครับ3001นะ แสลงโรคนี้มากกว่า600ซะอีกครับโอ้ยนี่ท่านดูครับ เนี่ย เอาดินมาป้ายๆหน่อยครับนะ หรือบางคนบอกว่ามันช่วยไม่ได้หรอก ก็ใช่ครับอาจจะรักษาโดยตรงไม่ได้หรอกครับ แต่ก็ พยายามนะทำให้หน้ายางมันแห้งเร็วไว้ก่อนนะครับนะ ถ้าจะรักษาโดยตรงก็คงต้องเคมีภัณฑ์นั่นแหละครับนะ ส่วนจะเป็นยี่ห้ออะไรนั้นก็สามารถที่จะ สอบถามตามร้านเคมีภัณฑ์ได้เลยนะครับแต่ผมเนี่ยเลือกใช้ดินนะครับนะ แล้วก็ต้องตาบ่อยๆแล้วครับช่วงนี้นะครับ เป็นไงครับ 3001นี่ถือว่าเนี่ยโดยเฉพาะในแปลงของผมนะที่อื่นเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตให้นะที่อื่น ที่แปลงอื่นๆไปนะที่เบิกหน้าไปก่อนผมนะครับ ถือว่าเจอของผมเนี่ยถือว่าเจอโจทย์นะครับเจอ นะอาการหนักกว่า600อีกนะ600เนี่ย ถึงจะยังไงนะแต่ก็ ยังพอต้านทานอยู่ได้นะ251นี่โอ้โหหรูเลยนะครับ251เนี่ยไปได้นะแถวบ้านผมนะ อ่ะและนี่ก็คืออัปเดต3001หน้าฝนนะครับนะ หน้าฝนไม่รู้ว่าฝนมันจะแรงเมื่อไหร่แล้วบอกไม่ถูกแล้วนะครับนะ ตกอยู่อย่างนี้แหละนะครับนะ อ่ะโอเคครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะ อย่าลืมฝาก คอนเทนต์ในคลิป playlist อย่างอื่นด้วยนะครับนะ ตำนานไม้บ้างอะไรบ้างนะก็เข้าไปดูนะครับโอเคครับพบใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ